เส้นทางความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะ ตัวตนของเขานะคะ เขาได้ไพ่เจ็ดไม้ค่ะ ไพ่เจ็ดไม้นี้แสดงตัวตนของเขา ว่าถ้าเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน เขาคือคนที่มีความคิด ปากกัดตีนถีบ และกัดฟันสู้ ต่อสู้ฝ่าฟันบนเส้นทางของความเป็นตัวเขา ด้วยความรู้ความสามารถของเขาเอง และเขาภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ แต่หากเขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ในทางกลับกัน เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่เขาคนนี้เป็นคนที่มีวิธีคิด ที่จะก่อร่าง สร้างตัวตน สร้างฐานะความมั่งคั่ง ด้วยความรู้ความสามารถ ของตัวเขาเองโดยแท้จริงค่ะ และนั่นจะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมากๆ จนกลายมาเป็นตัวเขา ที่เขาภูมิใจในตัวเองในทุกวันนี้ค่ะไพ่10เหรียญตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆค่ะ เขาฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกปัญหา มุมานะทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวของเขาค่ะ เขาต้องการให้คนที่เป็นคนในครอบครัวของเขา กินอิ่มนอนหลับ มีความสุข มีความมั่งคั่ง และไม่ขาดเหลือสิ่งใดค่ะไพ่เจ็ดเหรียญตรงนี้บ่งบอกถึงความคิดของเขาและวิธีการดำเนินชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่วางแผนเป็นอย่างดี เป็นคนที่รอบคอบมากก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใด เขาหว่านพืชและหวังผลค่ะ เขาจึงมักจะมีรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันของเขาที่หมดไปกับการเดินตามแผนเส้นทางที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ด้วยความที่เป็นเจ็ดไม้นะคะ แรงขับ แรงบันดาลใจในการเดินตามแผนที่เขาวางไว้ เขาเป็นคนที่มี energy มีพลังงานสูงมากๆค่ะ เขาพุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่เขาเล็งเอาไว้ เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงสติปัญญา ทั้งหมดที่เขามีเพื่อได้รับผลลัพธ์ที่ดีงามตามที่เขาต้องการค่ะ โดยไพ่ Explorer of Swords ไพ่ใบนี้ เป็นตัวบ่งบอกว่าเขายังอยู่ในขั้นของบุคคลฝึกหัดค่ะ ยังคงเป็นผู้ที่อยู่ในระดับของการเรียนรู้ ในการสร้าง balance ในชีวิตเขาค่ะ เนื่องจากไพ่ทั้ง3ใบนี้แสดงให้เราเห็นถึงความสุดโต่งในการพยายามที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขา ความมุ่งมั่นทุ่มเทของเขา ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตตามแผนที่วางไว้ แต่เขายังขาดในเรื่องของการเป็นผู้รู้ ในการบริหารจัดการ balance ชีวิตในด้านอื่นๆของเขาเองค่ะไพ่ The Magician ตรงนี้นะคะบ่งบอกตัวตนของคุณว่า คุณคือผู้ที่ฉลาดรอบรู้ มีไหวพริบปฏิภาณ มีการสื่อสารที่ดี ฉลาดหลักแหลม มีเล่ห์เหลี่ยม และยังไม่หยุดยั้งการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอีกด้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยตรงนี้บ่งบอกว่าคุณไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะ กับสิ่งที่คุณเลือกมา อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณสักเท่าไหร่ค่ะ จนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีสาเหตุมาจากความสุดโต่งในการใช้ชีวิตของเขา ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น อาจจะทำให้เกิดการทำงานในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม จนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วค่ะไพ่สี่ไม้ตรงนี้ บ่งบอกถึงคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง ในด้านของการควบคุมอารมณ์ เรื่องของสติปัญญา ความมั่นคงทางด้านอาชีพการงาน การสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่มีอาชีพที่มั่นคงในระดับหนึ่ง และอาจจะหมายรวมถึงการที่คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง และมั่นคงกับความสัมพันธ์กับคนคนนั้นเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนไพ่ Hierophant ตรงนี้ หมายถึงคุณเป็นคนที่สามารถเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่มีจิตใจที่ซื่อตรง ตรงไปตรงมา โอบอ้อมอารี ผู้คนมักเข้าหาเพื่อขอคำปรึกษาจากคุณนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถจัดระเบียบวางแผนการใช้ชีวิตของตัวเอง ได้ balance ดีค่ะ สมดุลดี คุณมีแบบแผนของตัวเอง และในอีกหนึ่งความหมายของไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไปเสียแล้วในตอนนี้ล่ะค่ะ ในภาพรวมของความเป็นคุณแล้ว คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดรอบด้าน เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เสียจนเป็นคนที่มักจะหาคู่ที่เหมาะสมได้ยากมากค่ะ โดยไพ่ The Hierophant ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณ หากเขาไม่ใช่คู่ของคุณแล้ว ก็ยากมากที่คุณจะเปิดใจรับเขาค่ะ ไพ่หกไม้นี้อาจจะหมายถึง คุณทั้งคู่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นที่ยอมรับในสายอาชีพของพวกคุณทั้งคู่ สิ่งนี้เป็นตัวบ่งบอกความสำเร็จในทางโลกค่ะ แต่ด้วยไพ่ Child of Wands นี้ ที่ปลายของไม้คทาค่ะ ปรากฏเป็นเปลวเพลิง สิ่งนี้บ่งบอกถึงความเริ่มต้นในการกระหายใคร่รู้ ในการที่จะเรียนรู้ ในการสร้างสมดุล หมายรวมถึงทั้งสมดุลในชีวิตประจำวันของพวกคุณทั้งคู่ และหมายรวมถึงสมดุลบนเส้นทางของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ พวกคุณกำลังเรียนรู้ค่ะว่าทำอย่างไร บนเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ จึงจะเป็นเส้นทางของความสุขความอิ่มเอมใจ เป็นเส้นทางที่พวกคุณทั้งคู่สามารถเดินไปด้วยกัน และมีความสุขอยู่บนเส้นทางนั้น ด้วยการปรากฏไพ่ The Explorer of Swords และข้างล่างไพ่ The Elder of Swords นะคะ ความเชื่อมโยงของไพ่สองใบนี้บนตำแหน่งที่ปรากฏอยู่อย่างนี้นะคะ แม่หมอตีความว่า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีบนเส้นทางของพวกคุณทั้งคู่ คือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับ balance ชีวิตค่ะ พวกคุณอาจจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องของ work life balance การทำงานในช่วงเวลาที่ยาวนานและหนักหน่วง จะต้องมีบางช่วงเวลาที่คุณได้relax และผ่อนคลาย จะต้องมีช่วงเวลาที่คุณได้ออกกำลังกาย และสร้างเสริมร่างกายให้อยู่ในสภาวะที่แข็งแรงและพร้อมสำหรับการทำงานในวันรุ่งขึ้น การแบ่งเวลาไปทำสภาพจิตใจให้แจ่มใส reboot อารมณ์ให้สดชื่น แจ่มใส ทำจิตให้ว่าง พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ความเครียด ครั้งต่อๆไป ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เส้นทางการเติบโตการเรียนรู้ในความสัมพันธ์นี้ ต่างฝ่ายต่างจะช่วยกันดูแลเอาใจใส่และเตือนสติกัน ในการใช้ชีวิตประจำวันไปในแต่ละวันนี้แหละค่ะ ให้ balance ให้สมดุล และมีความสุข มีความแข็งแรง ทั้งทางกายภาพร่างกาย และมีความแข็งแรง ทั้งทางจิตใจ สุขภาพจิต จนพวกคุณทั้งคู่กลายเป็น Elder of Swords ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานะ ความคงแก่เรียน ความตกผลึกแล้ว ในการเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ในแต่ละวัน ความสามารถที่จะขีดเส้นหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง และแบ่งเส้นหน้าที่ความรับผิดชอบของคนอื่น โดยไม่ก้าวก่าย เส้นแบ่งความรับผิดชอบของคนอื่น และปกป้อง เส้นแบ่งความรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ความหมายของเส้นแบ่งความรับผิดชอบนี้ แม่หมอหมายรวมถึง ความรับผิดชอบ ทางกายภาพของตัวเองและคนอื่น และหมายรวมถึงความรับผิดชอบ ทางจิตใจ และสุขภาพจิตของตัวเองและผู้อื่นด้วยค่ะ การเรียนรู้ที่จะสร้างม่านบางอย่างขึ้นมา เพื่อปกป้องคุณภาพชีวิตของตัวเอง และรู้ขอบเขตไม่ให้คนอื่นมันละเมิดม่านคุณภาพชีวิตของเราได้ สิ่งนี้จะเป็นตัวที่สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และจะเป็นตัวสร้างคุณภาพในการทำงานในความสัมพันธ์ ให้ balance ขึ้นมาได้ค่ะ ที่ใต้สำรับปรากฏไพ่สามถ้วยนะคะ ที่ไพ่อาจจะกำลังชี้แนะเส้นทางของความสัมพันธ์ ว่าความสุขในความสัมพันธ์ อาจจะเริ่มต้นมาจากความสัมพันธ์แบบเพื่อนค่ะ การมองกันและกันในฐานะเพื่อนที่สามารถให้อภัยกันได้เสมอ การสามารถพูดคุยเปิดใจแบบเพื่อนได้ไพ่ใต้สำรับที่เหลือนะคะไพ่ Judgment ไพ่คำพิพากษาค่ะไพ่ The Lover ไพ่ Devil ค่ะสามใบนี้บ่งบอกว่าการที่พวกคุณมาเจอกัน เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ให้พวกคุณมาเจอกัน และพวกคุณเป็นคู่รักอดีตชาติค่ะ พวกคุณมีความผูกพันกันมา อาจจะมีสัญญาณเก่าจากอดีตชาติ ด้วยไพ่ Devil นะคะ ปรากฏคู่กับไพ่ The Lover ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ หากจะตัดกันแล้ว ตัดกันยากค่ะ พวกคุณมีความปรารถนาต่อกันอย่างมาก ทั้งในด้านร่างกายและในด้านจิตใจค่ะ บนเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ เนื่องด้วยปรากฏไพ่สี่ถ้วยตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณกำลังไม่ได้พึงพอใจในความสัมพันธ์นี้ค่ะ และด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ คุณฉลาดเท่าทันเกมและรู้ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนในชีวิตคุณ การที่เกิดการทำงานในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมทำให้คุณตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ โดยกระทันหันโดยที่ทำให้เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ในบางคู่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดตัดความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการขอพูดคุยกับเขาในลักษณะของการขอห่างกันสักพัก โดยที่ทำให้เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ เหตุการณ์นี้การปิดกั้นเขาออกไปจากความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้เขามีความรู้สึก ถึงความรัก ถึงความชอบ ถึงความปรารถนาในตัวคุณที่เอ่อล้นออกมาจากถ้วยแบบนี้ค่ะสายน้ำเปรียบเป็นความรู้สึกของเขาที่มันเอ่อล้น เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยตรงนี้ค่ะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาก่อนหน้า แล้วก็ต้องการที่จะย้อนคืนหวนอดีตนะต้องการที่จะย้อนคืนหวนอดีตนะต้องการที่จะกลับมาเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะเขาไม่ต้องการให้คุณหันหลังให้เขาอะนะคะเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ นี่คือความยากลำบากและเส้นทางที่พวกคุณทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างก็มีภารกิจ มีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เติบโต เพื่อสร้างตัวตนที่สวยงามของคุณทั้งคู่ค่ะ บนเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ การที่เขาต้องการที่จะหวนกลับคืนมาในความสัมพันธ์ และไพ่ The Elder of Swords ก็บ่งบอกว่าคุณทั้งคู่สามารถที่จะเป็นผู้ที่ตื่นรู้ในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ และปลายทางก็คือความเป็นครอบครัวที่มั่งคั่ง อบอุ่น และไม่ขาดตกบกพร่องต่อสิ่งใดค่ะ อีกทั้งบนเส้นทางนี้นะคะ ยังเป็นเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาให้พวกคุณได้มาเป็นคู่กันค่ะ พวกคุณมีเสน่ห์ดึงดูดต่อกันอย่างมากเลยนะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกความปรารถนาที่พวกคุณทั้งคู่มีต่อกันค่ะ และนี่คือเรื่องราวเส้นทางความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ที่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกลับฝั่งได้ ขอให้รับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ The Angel Tarot สวัสดีค่ะ